ตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งผลงานครับที่เป็นการต่อยอดจากวัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับแล้วก็ต่อยอดด้วยแนวคิดแล้วก็ภูมิปัญญาจนกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ต่อยอดไปในเชิงพาณิชย์ด้วยนะครับผลงานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เข้าร่วมในการประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ครับที่ Shanghai International Invention and Innovation Expo 2025 ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงอวนะครับช่วงนี้เรานั่งอยู่กับทั้งอาจารย์แล้วก็น้องนะครับที่เป็นหนึ่งในทีมผลงานนี้นะครับที่จะร่วมพูดคุยกันนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวกันหน่อยว่าชื่ออะไรนะมาจากโรงเรียนไหนครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวอัยดาหอมดอกค่ะ จากกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างคลองหลวง สังกัดดอยซิเวอร์แฟคทอรี่จำกัดจังหวัดน่านค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวชวพันธ์รุ่งรัชตะวานิชนะคะ เป็นอาจารย์พิเศษระบบทวิภาคีสังกัดดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่ค่ะ
ครับผมผลงานที่นำมาประกวดในครั้งนี้มีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของแนวคิดนะคะ ก็คือเราใช้ กระเป๋าหญ้าสามเหลี่ยมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์พื้นชุมชนนะคะค่ะแล้วก็เป็นหญ้าที่สามารถขึ้นได้ที่เดียวในจังหวัดน่านนะคะหนึ่งเป็นอำเภอหนึ่งอำเภอเดียวเท่านั้นที่สามารถมีหญ้าชนิดนี้นะคะ ซึ่งเป็นพืชทางเศรษฐกิจ แล้วก็เราก็เลยนำมาพัฒนาให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็เลยนำมาผสมผสานกันระหว่างเครื่องเงิน ค่ะนะคะ แล้วก็เรายังมีแหล่งเรียนรู้นะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทุกคนสามารถ เข้าไปศึกษาแล้วก็ดูกรรมวิธีการผลิตได้ด้วย
ครับก็คือการต่อยอดจากสิ่งที่มีในชุมชนซึ่งหญ้าสามเหลี่ยมนี่คือมีที่เดียวเลย
ใช่ มีที่เดียว
ในจังหวัดน่านแล้วก็ในประเทศไทยด้วย
จังหวัด ใช่ค่ะ
ลักษณะของเขาทำไมถึงเรียกว่าหญ้าสามเหลี่ยมอาจารย์นะ
ลักษณะเป็นลำต้นของเขาอะค่ะ จะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ
แล้วก็นำมาผสมกับเงิน
ผสมกับเงินค่ะ แล้วก็ตัวหญ้าเนี่ยค่ะ จะมีการคุณสมบัติพิเศษก็คือกันมอดกันรา ค่ะ
ครับก็มีความเหมือนแข็งแรงด้วยใช่ไหมครับมาถามน้องบ้างดีกว่าแล้วพอเรามีแนวคิดนี้แล้ว
ใช่
เราทำงานทดลองเนี้ยกับเป็นผลงานออกมาเนี่ยเราทำยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มจากการที่เราจะต้องหารูปทรงก่อนค่ะว่าเราจะทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ยังไง ก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋าแล้วก็จี้คอต่างหูกำไลแล้วก็สร้อยข้อมืออย่างนี้ด้วยค่ะ ก็เลยแบบ อยากให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายจาก นำมาประยุกต์ใช้ให้ได้แบบหลายรูปแบบมากขึ้นค่ะ นอกจากกระเป๋าที่เราจะสานเป็นเฉพาะหญ้าสามเหลี่ยมแล้วเราจะเอามาประยุกต์ใช้กับเครื่องเงินค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอย้อนกลับไปนิดนึงแล้วแต่ก่อนเนี่ยคนในท้องที่เองเนี่ยเขานำหญ้าสามเหลี่ยมไปทำอะไรกันครับ
ก็คนในท้องที่นะคะจะเป็นคุณป้าที่อยู่ในชุมชนนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาหญ้าไปทำอะไร นะคะ เราก็มีส่วนการเข้าไปเพื่อให้เขามีอาชีพนะคะ โดยการนำมาสานนะคะ สานเป็นเครื่องใช้ต่างๆค่ะ ก่อนหน้านั้นคุณป้าจะถักแบบใช้เองอยู่บ้านเอาไปทำเป็นที่รองแก้วที่รองจานหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่ามันสามารถเสริมสร้างเศรษฐกิจภายในชุมชนนะคะ ให้ต่อยอดให้กับเจเนอเรชันต่อไปได้ เพราะว่าจังหวัดน่านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คนรุ่นหลังนะคะทำงานต่างจังหวัดกันเยอะเข้าเมืองกันเยอะค่ะ ไม่ได้กลับมาที่บ้านเรา เราก็เลยมีความคิดว่าอยากจะสร้างอาชีพให้เขา แล้วก็ให้รุ่นลูกรุ่นหลังเขากลับมา ทำงานแล้วก็มีรายได้ได้ค่ะ
ครับแล้วพอได้ผ่านการทดลองมาเรียบร้อยจนกลายมาเป็นผลงานออกมาแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะที่ผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างสรรค์มามันมาสู่ระดับนี้ได้ค่ะ
แล้วเราก็นำไปบอกหรือไป สอนในชุมชนที่ทำแบบนี้ด้วยไหมครับ
ก็ ตอนนี้ก็ทำเป็นต้นแบบขึ้นมาเพื่อให้น้องๆรุ่นหลังอะได้ทำตามที่เราทำมาอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นแบบเนี้ย
อืมครับ
ก็คือเราทำทางดอยซิลเวอร์นะคะ เราทำ MOU ร่วมกับกาญจนาภิเษกช่างทองหลวงนะคะ เราเป็นหนึ่งใน 17 สถานที่นะคะที่เซ็นสัญญาร่วมกัน ซึ่งทำให้ ก่อเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ เรายังมีพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็สถานที่จัดจำหน่ายที่ดอยซิลเวอร์ทุกคนสามารถเข้าไปดูแหล่งเรียนรู้ที่นี่ได้เลยค่ะนะคะกรรมวิธีการผลิตตั้งแต่การงานหัตถกรรมเครื่องเงิน แล้วก็งานจักสาน นะคะค่ะ
ก็คือเป็นงานคราฟต์เนี่ยแหละครับแล้วก็มาร่วมกับในท้องที่นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยภาครัฐและภาคเอกชนช่วยกัน
ด้วยการร่วมกัน
นะมันต้องมีการบูรณาการนะเดี๋ยวนี้
การผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยค่ะให้กลับมาสู่จังหวัดน่านค่ะ
ครับ แล้วผลตอบรับที่ได้เป็นยังไงบ้างครับถามตัวคนในชุมชนก่อนแล้วเราอยู่ชุมชนได้ไหมหรือว่า เราอยู่ที่นั่นด้วยไหมครับน้องหรือว่า
น้องอยู่น่านค่ะ
คนในชุมชนหรือว่าเป็นคนในพื้นที่เองเนี่ยพอมีผลงานนี้ออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกตื้นตันใจค่ะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนของเรามันอยู่ในระดับนี้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งให้กับชุมชนของเรา แล้วก็ เป็นการแบบเชิญชวนนักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเราจริงๆค่ะ
แล้วในฐานะภาคเอกชนเองที่เข้ามาร่วมกันอย่างนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะรู้สึกเราก็ภูมิใจนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเป็นการพลิกโฉมนะคะ หญ้าสามเหลี่ยมนะคะ เป็นพืชพื้นบ้านนะคะ ให้กับเป็นการพลิกโฉมให้กับวงการแฟชั่น แล้วก็เครื่องประดับไทย รวมถึงในเรื่องของการผลักดันในเรื่องการงาน วัฒนธรรม และงานหัตถกรรมไทยค่ะในสู่ของการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่น่ารักมากเลยนะฮะแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้เช่นเดียวกันขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรานะครับมาเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ครับผมอยู่กับน้องๆนะครับกับ 2 ผลงานครับที่เป็นผลงานในระดับของมัธยมศึกษา แล้วก็เข้าร่วมในการประกวดครั้งนี้กับ Shanghai International Invention and Innovation Expo 2025 นะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงอวในการนำผลงานเข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ด้วยนะครับ สวัสดีน้องๆสองคนครับ สวัสดีครับมาแนะนำตัวกันหน่อยว่าใครชื่ออะไรอยู่ชั้นไหนมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้างเชิญครับ
ดิฉันนางสาวยาตวิดาบัวแดง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวนฤดีกิจทานเมธีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผลงานที่นำมาในครั้งนี้เป็นผลงานเกี่ยวกับอะไรครับ แนะนำได้เลยมันมีที่มาที่ไปและนำไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างเชิญครับ
ค่ะก็ในส่วนของหนูนะคะ จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันสำหรับติดตามผู้ป่วยโรคกลากค่ะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับติดตามผู้ป่วยโรคกลากก็ที่จะเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งคนเราก็อาจจะมองว่าไม่รุนแรงอะไรแบบนี้ แต่ว่าจากสถิติจริง ๆ แล้วของโรงพยาบาลโรคผิวหนังศูนย์ภาคใต้ที่เราได้มีการทำงานร่วมกันเนี่ยก็ชี้ว่าเป็นโรคที่มีผู้ป่วยมากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ โรคกลากยังเป็นโรคที่ต้องมีการรักษาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ถูกวิธี ซึ่งถ้าสมมติว่าผู้ป่วยขาดในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถพัฒนาไปสู่การติดเชื้อที่รุนแรงจนบางรายอาจจะสามารถเสียชีวิตได้เลยค่ะ เราก็เลยสนใจที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับติดตามโรคกลากเพื่อการรักษาที่ต่อเนื่องและเพื่อลดความรุนแรงของโรคในผู้ป่วยค่ะ
พอเป็นแอปพลิเคชันแบบนี้แล้วเนี่ยต้องใช้งานยังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนของตัวแอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของ หน้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าโฮมเพจค่ะ ก็จะโชว์สถานะของผู้ป่วยค่ะแบบเป็นชื่อของผู้ป่วยแล้วก็สถานะว่าผู้ป่วยยังสุขภาพดีหรือไม่ แล้วก็ถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของแบบประเมินค่ะ ซึ่งแบบประเมินของเรานะคะ จะประเมินผ่านการถ่ายภาพค่ะ ซึ่งการถ่ายภาพของเรานะคะ จะมีระบบ AI เข้ามาช่วยค่ะ จะเป็นการถ่ายภาพในลักษณะนี้ค่ะ ก็คือเราจะมีให้อุปกรณ์เป็นผู้ป่วยนะคะ จะใช้เป็นเหรียญบาทไทย ซึ่งเราคิดว่าผู้ป่วยทุกคนน่าจะมีแล้วก็หาได้ง่ายค่ะ ก็คือนำมาวางเทียบกับโรคตัวรอยโรคนะคะ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันของเราจะสามารถ ทำตัวนี้นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นพื้นที่ของโรคกลากได้อัตโนมัติค่ะ แล้วก็สามารถประเมินความรุนแรงเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ แล้วก็จะออกมาเป็นผลว่าผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะคะ ถ้าดีขึ้นก็คือแค่สามารถใช้แอปพลิเคชันของเราต่อไปควบคู่กับการรักษาจากทางโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วเพื่อลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เวลาในการเดินทาง แต่ถ้าสมมติว่าผู้ป่วยมีอาการแย่ลงนะคะ แอปพลิเคชันของเรานะคะก็ยังมีฟังก์ชันแชทค่ะ ก็คือสามารถติดต่อกับบุคลากรทางการแพทย์ได้โดยตรงเพื่อการ นัดหมายนะคะ แล้วก็แนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องที่ควรค่ะ ก็จะสะดวกในส่วนนี้ค่ะ
ครับเห็นเป็นโรคเล็กๆแต่จริงๆก็อาจจะส่งผลถึงชีวิตได้เช่นเดียวกันใช่ไหมวันนี้ก็ใช้ตัวผลงานของน้องเนี่ยช่วยในการติดตามแล้วก็เป็นการ สกรีนได้ไหมว่าความรุนแรงอยู่ในระดับไหน
ใช่ค่ะ
ก็ส่งผลในการรักษาต่อไปครับอ้าวไปอีกหนึ่งผลงานกันบ้างดีกว่าคืออะไรเอ่ย
เป็นนาฬิกาที่สามารถประเมินความเสี่ยงโอกาสการเป็นโรค heat stroke ได้ค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ มันกำลังประสบอยู่ในภาวะปัญหาโลกร้อนค่ะ ซึ่งทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นค่ะ จากรายงานขององค์กรอนามัยโลกนะคะ พบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรค heat stroke สูงถึง 489,000 คนค่ะ แล้วเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาเหตุของการตายจากโรค heat stroke เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ผู้ป่วยโรค heat stroke ค่ะเขาไม่รู้ตัวค่ะว่าเขาเป็นโรค heat stroke รู้อีกทีเนี่ยก็คือหน้ามืดไปแล้ว ไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้ทันเวลาค่ะ ซึ่งเราก็เลยสร้างตัวนาฬิกาตัวนี้ค่ะ ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยนะคะทราบว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรค heat stroke ค่ะ โดยการที่เราก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ที่เอาไว้วัดอุณหภูมิร่างกายชีพจร และก็ยังมีการดึงข้อมูลสภาพอากาศนะคะ มาเป็นอุณหภูมิสภาพอากาศที่จะมาแสดงผลบนตัวหน้าจอนาฬิกาด้วย แล้วก็ใช้ AI นะคะประมวลผลข้อมูล แล้วก็แสดงออกมาเป็นผลความเสี่ยงค่ะ ว่ามีความเสี่ยงต่อการเป็นโรค heat stroke ไหม ค่ะ และก็นอกจากที่จะสามารถแสดงผลความเสี่ยงผ่านทางหน้าจอนาฬิกาได้แล้วเนี่ย ก็ยังแสดงผลความเสี่ยงได้ผ่านทางแอปพลิเคชันด้วยค่ะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ทางครอบครัวหรือว่าทางเพื่อนของผู้ที่สวมใส่นาฬิกาเนี่ยสามารถตรวจสอบผลการประเมินความเสี่ยงได้ด้วยค่ะ ที่ไหนก็ได้เลยใช่ค่ะ
ก็คือลดความเสี่ยงแล้วผลมันจะแจ้งเลยเหรอครับว่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย
ใช่ค่ะ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าคนคนนี้มีความเสี่ยงไหมค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติเขาเห็นเขาก็จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ทันเวลาก่อนที่จะสลบไปค่ะ
โอ้ ดีมากเลยครับก็เป็นการ อยู่ในเรื่องของสาธารณสุขนะเรื่องของการดูแลตัวเองแบบนี้นะฮะก็เป็นอีก2ผลงานที่ผู้ร่วมประกวดเช่นเดียวกันนะครับขอเป็นกำลังใจนะให้น้องได้ผลงานใหญ่กับประเทศไทยนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสคงได้เจอหรือได้พูดคุยกันใหม่นะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ